ช่วงนี้มาติดตามข่าวสารที่ดีๆบ้างครับ ชีวิตของเรานี่บางคนก็มั่นคง บางคนก็ไม่มั่นคงแล้วครับ ลุ่มลุ่มดอนดอนแต่ถ้าจะว่ามั่นคงที่สุดก็คือว่าต้องมีบ้านที่แบบว่าอยู่แล้วก็อบอุ่น แข็งแรงแล้วก็มั่นคง อยู่ด้วยความสบายใจกับครอบครัว อยากได้แบบนี้บ้างคุณราชาที่ผมเกริ่นนำเนี่ย
อืม อยากสิคะ สำคัญที่สุดเลยค่ะต้องมาถามท่านนี้ค่ะว่าเราจะมีบ้านมั่นคงได้ไหมบ้านมั่นคงคืออะไรนะคะกับท่านสยามนนท์คำจันทร์ผู้ช่วยผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนองค์การมหาชนค่ะเรียนถามแล้วก็สวัสดีเลยนะคะ
ครับ ครับสวัสดีครับพี่สยาม
บ้านมั่นคงคืออะไรคะใครจะมีสิทธิ์ได้เป็นเจ้าของบ้างเอ่ย
โครงการบ้านมั่นคงเป็นโครงการแก้ปัญหาที่อาศัยชุมชนผู้มีรายได้น้อย
ครับ
คำว่าชุมชนผู้มีรายได้น้อยคือหมายความว่าเป็นชุมชนที่อาศัยอยู่ที่ดินคนอื่นทั้งรัฐทั้งเอกชนพูดภาษาเราง่ายๆนะคือไปบุกรุกที่คนอื่นอยู่มานาน
อ๋อ ไม่มี
ครับ
นะครับใช่ครับรวมทั้งคนที่ไปอยู่บ้านเช่าในชุมชนที่ไปอยู่บ้านเช่าแล้วก็อยู่มานานไม่มีกรรมสิทธิ์หรือรวมทั้งชุมชน
กรรมสิทธิ์ อ๋อ
ครับ
ที่ไปเช่าที่ดินของรัฐหรือของเอกชนอยู่ในสัญญาระยะสั้น
โอ้
หมดเวลาแล้วก็ต้องออก
3ปี 5ปี ใช่ครับอันนี้คือเรียกว่าเป็นกลุ่มเป้าหมายของตัวโครงการนี้ครับผม
ค่ะ
ครับอ๋อเป็นอย่างนั้นนะครับแต่ภาพลักษณ์ที่คนเห็นในโดยเฉพาะคนกรุงเทพมหานคร บ้านมั่นคงเนี่ยเหมือนกับรังนกว่าอย่างนั้นเนี่ยอยู่ตามริมคลองต่างๆนะครับโดยเฉพาะ
ทำไมอ่ะ อ๋อ
ลาดพร้าวเมื่อวานนี้ผู้ว่าชัชชาตินะครับยังเป็นลุยอยู่เลยผมยังเห็นบ้านมั่นคงอยู่เลยอันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งนะ
ริมทางรถไฟก็มี
ใช่ครับ
ครับ
สำหรับวิธีทำบ้านมั่นคงอะครับพี่น้องต้องรวมตัวกันเป็นสหกรณ์
อ๋อ
นะครับเพื่อที่จะดำเนินการใน 2-3 เรื่องเรื่องแรกคือเรื่องที่ดินเขาอยู่ในที่ดินใครเช่นริมคลองเขาอยู่ในที่ดินราชพัสดุก็ขอเช่าให้มันถูกต้อง
โอ
อ๋อ
ราชพัสดุก็ให้เช่ากรมธนารักษ์ให้เช่า30
้ ครับ
ปีเลยจากคนที่บุกรุกก็ไม่ได้สัญญาเช่าจากกรมธนารักษ์30
ครับ
ปีนะครับแล้วก็มาทำเรื่องพัฒนาระบบสาธารณูปโภคระบบน้ำระบบไฟจะเป็นยังไงถมดินยังไงทำให้มันเป็นชุมชนที่ไม่แออัดนะครับอันที่ 3ก็ทำเรื่องบ้านทำเรื่องบ้านก็หมายความว่า
ครับ โอ้
เขาจะมีบ้านหน้าตาเป็นยังไงจะอยู่กันกี่คนอย่างไงอย่างเช่น 2ชั้น4 คูณ10นะฮะอย่างในริมคลองฮะ
วิสวย น่าอยู่ค่ะ
อันนี้รัฐบาลก็จะอุดหนุนเงินไปให้นะครับประมาณรายละ
ครับ
30,000 บาทนะครับแล้วก็
ค่ะ
ครับ
ระบบสาธารณูปโภคก็ 35,000 บาทเพื่อทำให้คืออันนี้เป็นเงินอุดหนุนหมดนะครับหากจะต้องทำเกินกว่านั้นเช่นบ้านหลังหนึ่งราคาประมาณที่เห็นในภาพนะครับประมาณ
ครับ
350,000 ถึง 400,000 รัฐบาลก็จะให้กู้
ค่ะ
โอ
แล้วก็ช่วยเหลือในส่วนต่างประมาณ
้
30,000 บาท
โอ
อุ้ยดีจังเลย
นะครับเขาก็จะกู้ประมาณ
้ครับ
37,000 บาทนะครับในอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 4คงที่
เออ
20 ปี
โอ้โ
20 ปีเนี่ยคุณ
ใช่ครับ
ห
อาจารย์นี่นะ
คงที่เลยครับผม
ค่ะ
โอ้นะครับแต่ที่น่าสนใจนะครับไปเห็นภาพสวยๆอย่างนี้ฮะ
น่าอยู่เลย
ครับผม
เป็นหน้าตาน่าอยู่นะครับอันนี้สร้างมากี่ปีแล้วครับพี่สยาม
ค่ะ
สำหรับโครงการบ้านมั่นคง
โครงการนี้ฮะเริ่ม
จริงๆตัวโครงการแม่นะคือโครงการบ้านมั่นคงดั้งเดิมเริ่มตั้งแต่ปี 247 เป็นต้นมาเราทำไปแล้วประมาณ
ครับ
270,000 ครัวเรือนทั่วประเทศนะครับสำหรับโครง้การที่เห็นในภาพเมื่อสักครู่เนี่ยจะเป็นโครงการริมคลองเป็นโครงการในช่วงที่
โอ วัด รังสิต
ใช่ครับช่วงที่
นี่ผมเป็นภาพเนี่ยผมจำได้เลย
แห
ใช่ครับช่วงที่
ครับนี่
ม
รัฐบาลอยากจัดระเบียบชุมชนริมคลองเพื่อระบายน้ำเราก็ทำบ้านมั่นคงริมคลองขึ้นอันนี้ก็ทำมาได้ประมาณ5ปีครับผม ครับผม
ครับที่น่าสนใจนะครับผมคิดว่าพี่น้องประชาชนคนทั้งประเทศที่ดูรายการอยู่นะคุณเอชานะ
ค่ะ
อยากได้บ้านแบบนี้เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพหรือต่างจังหวัดก็ดีนะครับอันดับแรกก็คือว่ารวมตัวกันก่อนนะ
อยากแล้วเนี่ยค่ะ
ใช่ครับเป็นสหกรณ์
ให้เป็นสหกรณ์ซะก่อน
ครับ
แล้วก็ไปยื่นเรื่องไปขอความร่วมมือกับทางพช.แล้วพช.ก็ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดให้
ใช่ครับใช่ครับ
ตอนนี้ทำไปกี่หลังแล้วก็ที่จังหวัดแล้วครับนี่
ตอนนี้เราทำไปทั่วประเทศประมาณ
ค่ะ
270,000 ครัวเรือนนะครับจังหวัดทั่วทำ
โอ้โห
ครับ
เกือบจะครบแล้วครับยกเว้นพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับอันนี้ยังไม่ได้ดำเนินการนะครับแล้วจังหวัดบึงกาฬจังหวัดใหม่ๆนะครับสำหรับการทำโครงการเรานอกจากเราทำโครงการบ้านมั่นคงในปัจจุบันแล้วนะครับเรายังมีที่อยู่อาศัยรูปแบบใหม่ที่เรากำลังทำนะครับอย่างที่เรา
โอ้ ฮ่าฮ่า อืมครับ เออ
อ๋อ
ทราบข่าวกันตอนนี้มีรัฐบาลมีโครงการจะพัฒนาระบบรถไฟความเร็วสูงทั่วประเทศ
อ๋อต้อง
อ๋อครับ
ก็กระทบกับพี่น้องประมาณ 27,000 ครัวเรือนใน 35 จังหวัดในพี่สุวิทย์ก็เยอะ
อ่า ขอที่คืน
ใช่ครับเพื่อที่จะทำให้การขนส่งประเทศเรา
ครับ
จะรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะ
โอ้
ซึ่งโครงการนี้นะครับคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 14 มีนาคมที่ผ่านมานะครับมอบหมายให้กระทรวงการพัฒนาสังคมโดยสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนมารับโครงการนี้
อืมครับ อ่า
ต่อไปชุมชนที่อยู่ในเขตราชเทวีเราก็จะมีแผนงานไปรองรับให้เพื่อพี่น้องไม่ได้รับผลกระทบการขนส่งคมนาคมประเทศไทยก็สามารถเดินหน้าไปได้พี่น้องก็ไม่ต้องไปมีคดีกับ
อืม ครับ อ่า อืม
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีที่อยู่อาศัยที่มั่นคงในอนาคตอันนี้ก็เป็นโครงการที่สำคัญอีกโครงการหนึ่ง
อื มครับ
อีกโครงการหนึ่งที่สำคัญนะครับคือโครงการบ่อนไก่
คือ บ่อนไก่อ๋อคลองเตยนี่เหรอครับอ๋อครับ
นะครับบ่อนไก่เราได้ทราบว่าไฟไหม้บ่อนไก่นะใช่ไม่ เมื่อหลายเดือนนะเราก็จะมีโครงการพัฒนาที่อยู่อาศัยรูปแบบที่เป็นลักษณะ
อ่า
mixed use คือเนื่องจากบ่อนไก่เขาอยู่ในย่านเศรษฐกิจชั้น1 ชั้น2ชั้น 3ก็ทำธุรกิจเพื่อมา
อืม ครับ
นี่
เลี้ยงชาวบ้านเพราะที่ดินนั้นเป็นที่ทำเลนะพี่สุวิทย์
อ๋อ
โอ้ยสวยด้วย
อ๋อ
บ้านหลังหนึ่งก็เป็นล้านนะเป็นล้านนะแต่
นะคะ
ใช่ใช่ครับ
เรา จะให้ชาวบ้านจ่ายอยู่ในราคาประมาณไม่เกิน 400,000 บาทเท่าเดิมในส่วนต่างก็จะเอาธุรเขาเรียกเอาธุรกิจ
อืม ครับ เออเออ
มาทำให้ส่วนต่างให้ชาวบ้านสามารถอยู่ได้อันนี้ก็เป็นโครงการใหม่ๆ
ค่ะ
โอ้
ที่สถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนกระทรวงการพัฒนาสังคมจะเร่งดำเนินการนะครับเพื่อ
เออ ครับ
ค่ะ
พี่น้องประชาชนครับ
ท่านสยามคะ
เออ
ครับ
เรียนถามตรงๆเลยเนี่ยเห็นพี่น้องประชาชนเข้ามาอยู่ในที่ที่ตัวเองไม่มีกรรมสิทธิ์และสุดท้ายก็ได้อยู่บ้านสวยๆ
อืม ครับ เออ
มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอคะว่าออกไปสิเดี๋ยวไปอยู่ที่ใหม่สร้างบ้านใหม่หรือจริงๆเราไม่ฟ้องร้องไปเลยหรือว่าเราทำงานอยู่บนปัญหายังไงทำไมถึงได้ประสบความสำเร็จแบบมากมายขนาดนี้ค่ะ
อืม อืม อืม
คือการตามโครงการประเด็นที่หนึ่งต้องให้ชาวบ้านเป็นหลักตั้งแต่ช่วยกันคิดเช่นชาวบ้านรถไฟมาคลองมาเขาจะมีรูปแบบในการตัดสินใจว่าเขาจะเลือกรูปแบบแบบไหน
อ่า อืมเอาเขามีส่วนร่วมก่อน
แม้ก็ใช่เขาไม่ใช่ส่วนร่วมอย่างเดียวพี่สุวิทย์ต้องเป็นเจ้าของโครงการเขาต้องเป็นคนตัดสินใจว่าเขาจะเลือกรูปแบบแบบไหน
อ๋อดีจัง อ๋อ เราฟังเขาทุกอย่าง
ใช่ครับอย่างเช่นเขตราชเทวีที่ผมนำเรียนชาวบ้านอยู่ในอยู่แถวโค้งยมราชนะฮะที่รถไฟมาเขาต้องขยับมาเขาต้องเป็นคนหาที่เขาบอกอ้าวที่ตรงนี้ว่างกับเราก็ประสานการรถไฟประเทศไทย
อ่า อืม
ก็จะอันนี้ก็จะขึ้นโครงการหมายความตัวเขาเนี่ยก็เป็นคนคิดเป็นคนตัดสินใจเป็นคนออกแบบ
ครับ อ่า
อันนี้มัน
ครับ
ถึงจะประสบความสำเร็จเพราะเขาเป็นคนเดือดร้อนเขาต้องเป็นคนกำหนด
อยู่เป็นคนอยู่ด้วย
อ๋อ
อนาคตของตัวเขาเอง
ใช
ครับ
อันนี้หลักของตัว่บ้านมั่นคงครับ
เพราะว่าเรียนตามตรง
เออ
ครับ
ถ้าไม่มีกรรมสิทธิ์ฟ้องฟ้องฟ้อง10 ปี20 ปีไม่มีใครได้อะไรเลย
ก็จะความเดือดร้อนก็เกิดคดีโครงการของรัฐก็ไม่ประสบความสำเร็จสังคมก็
เออ
ไม่สุขอะไม่ปกติสุขก็ฟ้องกันอยู่นะครับผม
อันนี้ดีค่ะบูรณาการร่วมกัน
ครับครับ
เออ
สุดท้ายได้ประโยชน์ทุกฝ่ายค่ะคุณ
ครับ
ดีแล้วก็ผมอยากจะได้บ้านมั่นคงสักหลังหนึ่ง
สุวิทย์ โอ้จะได้เหรอเนี่ย
แล้วคุณสมบัตินะครับ
คุณสมบัติได้ไหมครับ
คุณสุวิทย์
ฮะ
มีเงินอยู่78 ล้านแล้วอะค่ะมีบ้านอีก8 หลัง
ได้นี่นะทำยังไงครับนี่เนาะผมต้องมีคุณสมบัติยังไง
คือคุณสมบัติต้องเป็นชุมชนที่อยู่ในที่ดินคนอื่นไม่ว่าจะเป็นบุกรุกเช่าระยะ
อืม
อ๋อ
สั้นอะไรแบบนี้หนึ่งเป็นคนจนเป็นคนจนที่อยู่ที่คนอื่นอยู่นะครับอันที่สองต้องรวมกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นสหกรณ์
ครับ เออครับ อืม
นะครับประเด็นที่3นะครับก็ให้ติดต่อไปยังถ้าในกรุงเทพมหานครก็ติดต่อที่สถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนได้เลยอยู่ที่บางกะปินะครับ
บางกะปิครับ
หรือถ้าอยู่ต่างจังหวัดติดต่อที่สำนักงานภาคเหนือติดต่อที่สำนักงานภาคที่เชียงใหม่
อืม
หรือภาคอีสานอยู่ที่ขอนแก่นภาคใต้อยู่ที่พัทลุง
อ๋อ
หรือจังหวัดอื่นที่ไม่มีสำนักงานภาคอยู่ก็ติดต่อที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงมนุษย์จังหวัด
อื
ว่าท่านเดือดร้อนเราก็จะลงไปดูแลพี่น้องประชาชนตามภารกิจตัวโครงการนี้ครับผม
ม ครับ โอ้ แต่คำว่าคนจนนะครับบางที นะครับความหมายลึกซึ้งต่อไปคนจนนะครับจะต้องแสดงเรื่องของรายได้หรือเปล่า
ใช่
หรือมีอาชีพอะไรมั่นคงนะครับหรือไม่มั่นคงอะไรหรือเปล่าไม่รู้ว่าจะได้หลักเกณฑ์นะครับดูชาวบ้านว่าจนเนี่ยครับมันยังไงบ้างดูอะไรยังไงครับว่าครับ
คือประเด็นที่หนึ่งเนี่ยเราดูจากเขาอยู่ในชุมชนแออัดหรือชุมชนที่บุกรุกประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองจะมีกระบวนการคัดเลือกคัดกรองกันเองในชุมชนนะครับแล้วก็อันที่3ก็ถ้าอยู่ต่างจังหวัดก็จะมีคณะกรรมการบ้านมั่นคงเมืองที่มีนายกเทศมนตรีนั่งหัวโต๊ะก็จะดูว่าเขาจนแค่ไหน
จริงไหมจริงไหม
ใช่ครับก็คือเราดูจากสิ่งที่เป็นประจักษ์นะครับบางทีตัวเลขเราไม่ได้บอกว่าเป๊ะแต่ให้ดูจากสถานะการอยู่อาศัย
โอ
ค่ะ
ถ้าเขารวยเขาไม่ไปอยู่ใน
้
อืม
ชุมชนแออัดหรอกแต่คราวเดียวกันเราก็มีกระบวนการมีส่วนร่วม
อืม ครับ โอ
ครับผม
ดี้จังเลยนะคะหลายที่ต้องการที่จะให้ทางนี้เข้าไปดูแลแก้ปัญหาค่ะแล้วก็อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวมีรถไฟความเร็วสูงอีกเราต้องเวนคืนอีกเยอะเลยในฐานะวันนี้ได้มาพูดคุยกับคุณผู้ชมแล้ว
ครับนี่นะเออ อืมครับ เออ
อยากจะฝากอะไรประชาสัมพันธ์อะไรหรือว่าในอนาคตเรามีแผนอะไรอีกบ้างคะ
อืม อืม
ต้องขออนุญาตนะครับสำหรับพี่น้องประชาชนที่มีปัญหาเรื่องที่อยู่อาศัยที่ผมนำเรียนนะครับเรามีโครงการที่จะรองรับพี่น้องประชาชนนะครับไม่ว่าจะเป็นอยู่ในที่ดินคนอื่นหรือเป็นการเดือดร้อนเฉพาะเรื่องรถไฟความเร็วสูงรถไฟทางคู่อันนี้แผนงานรัฐบาลมีรองรับพี่น้องประชาชนแล้วนะครับแต่อยากให้พี่น้องประชาชนลุกขึ้นมาช่วยกันแก้ปัญหาช่วยกันสำรวจข้อมูลช่วยกันมาเป็นคนจัดการในการแก้ปัญหาให้กับตัวเองนี่ประเด็นที่1นะครับ
อืมครับ อืม ครับ อ๋อครับ
ส่วนประเด็นที่2นะครับภารกิจของสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนไม่ใช่เฉพาะเรื่องที่อยู่อาศัยนะครับแต่เรามีหน้าที่
เออ อะไรบ้างครับ
ในการส่งเสริมให้ชาวบ้านรวมกลุ่มกันในชนบททำเรื่อง
อ๋อ
ที่อยู่อาศัยบ้านมั่นคงชนบททำเรื่องบ้านพอเพียงซ่อมแซมบ้านผู้ยากลำบาก
อ๋อ
อุ้ยมีอีกหลายอย่าง
นะครับร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทำเรื่องสวัสดิการชุมชนเกิดแก่เก็บตายเขาเรียกว่าสร้างหลักประกันสังคมภาคชุมชน
อ๋อตั้งแต่เกิดจนถึงกับตั้งตายเลยอยู่ในชุมชนนั้น
ตายครับเช่นหมายความว่าเขาออมมา1 บาทรัฐบาลให้อีก1 บาทผ่านสถาบันพัฒนาชุมชน
ช่วยกัน
ช่วยกันแล้วก็มาทำเป็นการจัดสวัสดิการจัดประกันสังคมภาคชาวบ้าน
อ่า
อันนี้ก็เป็นภารกิจสำคัญของสถาบันครับผม
โอ้ ครับเราวางเป้าหมายไว้ครับบอกว่าจะทำให้กับพี่น้องประชาชนประมาณการกี่หลังอะไรนะครับในอีกระยะทางต่อไปนี่ครับ
จริงๆแล้วแผนที่อยู่อาศัยที่กระทรวงการพัฒนาสังคมกำหนดเนี่ยภายใน 20 ปีก่อนปี 2579 เนี่ยเราจะต้องแก้ไขให้ได้ประมาณเฉพาะที่สถาบันรับผิดชอบประมาณ 1 ล้านครัวเรือน
โอ้โห
ตอนนี้เราทำได้ประมาณ 270,000 ครัวเรือนอันนี้เราทำตามงบนะฮะงบรัฐบาลให้มาแค่ไหนเราก็ทำตามนั้นนะครับผม้
ครับ โอ ผมว่าเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับ
ค่ะ
ครับ
คุณเดชานะครับเพราะว่าพี่น้องประชาชน ส่วนใหญ่นะครับก็คือว่าส่วนหนึ่งนะครับไม่ใช่ส่วนใหญ่แล้วครับก็คือยังไม่มีบ้าน
ค่ะ
พอฟังผอช.ไปปั๊บหูผึ่งเลยนะ
อืม
มีความหวังขึ้นมาแล้ว
ใช่แล้วสิ่งที่ดิฉันสัมผัสได้เลยนะคะเห็นหน่วยงานที่มีแต่พลังบวก
ครับ
ครับ
อยากจะไปช่วยจริงๆมีความจริงใจในการแก้ไขปัญหาด้วยทำเพื่อรัฐบาลทำเพื่อเอกชนทำเพื่อทุกคนแม้แต่เขาจะมีรายได้น้อยก็ตามอันนี้ดีจริงๆค่ะ
ครับ นี่ครับนะครับพี่สยามนี่ตั้งใจมากเลยนะชื่อก็บอกแล้วครับสยามสร้างประเทศสร้างสยามต่อไป
อ๋อ อืม เมืองยิ้ม
ให้
ยินดีครับ
ค่ะยิ้ม
กำลังใจ
ยินดีครับยินดีครับผม
ทุกที่เลยนะคะวันนี้ ขอบคุณท่านสยามนนท์คำจันทร์ค่ะผู้ช่วยผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนองค์การมหาชนขอบพระคุณจริงๆค่ะ
ครับ ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นกำลังใจให้นะคะสู้ๆ
หมดเวลาพอดีนะครับเราลาด้วยภาพสวยๆของบ้านมั่นคง
นี่เยี่ยมมากเลยค่ะ
เนี่ยครับเพื่อได้เกิดความฝันบ้างครับลาเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากพี่ดา
ข่าวสารข่าวการเมืองข่าวเด็ด เรื่องเล่าร้อยเอ็ด ยันเจ็ดย่านน้ำทั่วทุกภูมิภาคติดตามจันทร์ถึงศุกร์บ่าย 3ช่อง 9โมเดิร์นไนน์ให้สาระสารพัดหลากหลาย รวมอยู่มากมาย คุยขโมงบ่าย 3 โมงคุยขโมงบ่าย 3 โมง.